ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้เรา ก็จะพามาชม ยูคาในทุ่งนาเนาะ อยู่ใกล้ๆแปลงของผมนี่แหละปลูกพร้อมๆกัน ปลูกช่วงเดือน กุมภามีนาประมาณนี้แหละ ช่วงเริ่มลงมือ ทำข้าวนาปัง เป็นเคเจ็ดในทุ่งนาปลูกแบบชนิดทีๆนะครับ ห้าสิบเซนห้าสิบเซน แปลงนี้เนื้อที่ประมาณ สิบสองไร่ แปลงนี้เป็นเคเจ็ด ปลูกแบบทีๆนะครับแบบทีๆเลยห้าสิบเซนห้าสิบเซน ใช้กล้าพันธุ์แบบ มโหฬารนะ นะครับ แต่คราวเนี้ย คือช่วงที่แกปลูก ที่ปลูกใหม่ๆนะ แกก็ไปเปิดน้ำใส่ เปิดน้ำไหนที่เขาปล่อยมาให้นาปัง เปิดเข้าไปในสวนยูคาเลยคือแกไม่ได้ลดแต่แกเล่นแบบเปิดลาด เปิดแช่นะครับ ปัญหามันก็จะตามมา ยูคาไม่ตายก็จริงนะครับ แต่ด้วยความที่เกษตรกร เกษตรกรรู้เท่าไม่ถึงการนะครับ ในการที่จะเปิด น้ำแช่ยูคาหรือว่าลดยูคาเนาะลดน้ำยูคา มันก็จะทำให้ยูคาเนี่ย ดินมันแน่นทุกท่านเนี่ยช่วงบริเวณเนี่ย เป็นเนื้อที่ประมาณสองไร่อยู่เหมือนกัน ทำให้ดินอยู่ดินแน่นแล้วก็ยูคารากไม่เดิน ทำให้ยูคาเนี่ย เกิดการแค่แกรน หรือว่ายูคากระแด้งเนาะภาษาพื้นบ้านเรา ใส่ปุ๋ยยังไงก็ไม่ไม่สวย นะครับไม่ฟื้น ถ้าสภาพแบบยูคาแค่แกน เกษตรกรก็พอจะรู้พอเข้าใจอยู่เนาะ นี่แหละครับการทำเกษตรไม่ว่าอะไร ไม่ว่าจะทำมันทำข้าว ทำยูคาเนาะ สักแต่ว่า มีทุน มีต้นทุนมีที่มีรถมีเงิน อยากทำยังไงก็ได้ก็ไม่ใช่นะครับบางอย่างก็อาจจะไม่ใช่ คือลงทุนไปแล้วถ้าทำไม่ถูกหลัก ไม่ถูกเกณฑ์ของมันมันก็จะมี ปัญหา มีข้อเสีย นะครับ เนี่ยช่วงนี้เหมือนกัน ทุกท่าน เห็นไหมยอดแดงๆเหลืองๆ มันแค่แกนนะครับแค่แกน อย่าไปเปิดน้ำแช่เหมือนเหมือนเหมือนแช่ขี้ไถจะหว่านข้าวนาปังนะครับ เกษตรกร อย่าไปทำอย่างนั้นนะครับถ้ารดก็คือต่อสายยางไปรดหรือว่าเอาใส่ ทันเลอร์ใส่ถังไปรดเป็นต้นๆเป็นแถวๆไปอย่างนั้นดีกว่านะครับ การเปิดน้ำแช่นี่ มันไม่เหมือนน้ำฝนนะครับฝนตกใส่ก็เปิดน้ำใส่ไม่เหมือนกัน การไปเปิดน้ำแช่แบบนั้นคือทำให้ดินมันแน่นนะครับพอดินมันแห้งปุ๊บ ทำให้ดินเนี่ยมันรัดตัว พอรัดตัวรากยูคามันไม่เดิน มันเดินต่อไม่ได้ทุกท่าน มันก็จะให้ยูคาเราเนี่ย ไม่เจริญเติบโตอย่างที่เห็นนะครับ อันนี้เป็นแปลงของคนมีตังนะ ทุกท่าน แต่ทำทำได้ดีแค่นี้ นะ จริงๆมันต้องได้ดีกว่านี้ยิ่งถ้าเป็นคนมีตังทำนี่ยิ่งยิ่งต้อง ทำยูคาได้สวยกว่านี้ได้ดีกว่านี้ ทุกท่าน ให้เก็บเอาไปคิดนะครับ สำหรับการที่จะไปเปิดน้ำแช่ในแปลงของยูคาปลูกใหม่ มันจะเป็นผลเสีย มากกว่าผลดีทุกท่าน ปลูกทียิบอ่ะ นะครับนะช่วงที่น้ำมันไม่ขังมันก็สวยเห็นไหม ไอ้ที่น้ำขังมันก็แค่แก่น แต่ว่าก็รกนะครับ ปลูกพร้อมกันก็ผมเนี่ยผมถือว่ายังไม่สวยเท่าไหร่เท่าที่ควร ต้องได้รับการดูแลให้มากกว่านี้ เท่าที่ผมดูนะเอาไปเปรียบเทียบ กับผมผมที่ปลูกพร้อมกัน ทุกท่าน เนี่ย มันจะแดงแค่แกนอย่างนี้แหละถ้าเปิดน้ำแช่ ขี้ไถแช่ต้นกล้าที่ปลูกใหม่ๆ ไม่ได้ผลนะครับ สี่ปีก็ไม่โตถ้าได้แค่แกนแล้วยูคา ข้าวเหมือนกันมันสำปะหลังเหมือนกันถ้าได้แค่แกนแล้วหมดสิทธิ์ โตไม่เท่าที่ควร นะครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ฝากถึงให้กับเกษตรกร ผู้ที่จะปลูกยูคาในทุ่งนาเนาะ แล้งจะมานี่ ให้วางแผนเตรียมการดีๆ ครับคลิปนี้ขอบคุณครับผม